วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงประวัติของเหรียญครุฑกันนะครับ ว่า ตอนนี้ที่ราคาพุ่งสูงเนี่ย เพราะอะไร ทำไมถึงพุ่งสูง ครับเหรียญครุฑเนี่ยจริงๆแล้วสร้างออกมาเยอะมากนะครับ สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหรียญ ซึ่งสร้างซึ่งสร้างออกมาเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เมื่อประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนที่แล้วเหรียญครุฑเนี่ยราคาอยู่ประมาณที่ประมาณที่ สิบถึงยี่สิบ บาท สภาพที่ผ่านการใช้แล้วนะครับ ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้เลยเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ บาทนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมาเนี่ย เหรียญนี้นะครับ ผมซื้อมาตอนนั้นรู้สึกกับสี่เดือนที่แล้วซื้อมาในราคายี่สิบห้าบาทพ่อค้าขายสามสิบแต่ผมต่อมาได้เป็นยี่สิบห้าบาท เหรียญครุฑเป็นเหรียญที่ สร้างโดยมีส่วนผสมของนิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กระแสดังเพราะว่า หนึ่งครับ มีการปั่นกระแสขึ้นไปเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะครับ ว่าเหรียญครุฑเนี่ยมีพลัง ทางด้าน คุ้มครองปกปักรักษาคือพญาครุฑนะครับ ก็เลยทำให้เหรียญราคาเนี่ย แรงและแพงตอนนี้สวยๆเลยก็อยู่ประมาณเกือบพันบาท ที่ทาง พวกเล่นพระเซียนพระ เขาปล่อยไปนะครับแต่สำหรับทั่วไปก็ไม่น่าจะถึงถ้าราคาในเน็ตก็น่าจะอยู่ประมาณหลักร้อย เนี่ยครับ อันนี้ผมซื้อมาสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า <coughs> สวยเหรียญหนึ่งใช้ได้ครับ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดถึง เหรียญอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ เหรียญที่เขาเล่นหากันราคาแพงๆมีเหรียญอะไรบ้างขอบคุณครับ